ปส.กับการตรวจสอบความปลอดภัยทางรังสีสำหรับงานรังสีรักษา EP3 การตรวจสอบก่อนเข้าพื้นที่หน้างาน จะเป็นการตรวจสอบเอกสารและการบันทึกข้อมูลที่หน่วยงานดำเนินการด้านความปลอดภัยต่างๆ อาทิ 1. ตรวจสอบข้อมูลและรายละเอียดตามที่ระบุในใบอนุญาต ให้ตรงกับรายละเอียดวัสดุกัมมันตรังสีที่ใช้จริง 2. ตรวจสอบเอกสารการสอบเทียบมาตรฐานเครื่องสำรวจรังสีที่ผ่านการสอบเทียบไม่เกิน 1 ปี 3. ตรวจสอบใบอนุญาตเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสี จะต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามประเภทวัสดุกัมมันตรังสีที่ใช้งาน 4. ตรวจสอบอุปกรณ์บันทึกปริมาณรังสีประจำตัวบุคคลสำหรับผู้ปฏิบัติงานทางรังสี เป็นประจำทุก 3 เดือนต่อเนื่องอย่างน้อยเป็นเวลา 5 ปีติดต่อกัน โดยการประเมินผลการได้รับรังสีของผู้ปฏิบัติงานต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด 5. ตรวจสอบแผนป้องกันอันตรายจากรังสี แผนจัดการกากกัมมันตรังสีของวัสดุกัมมันตรังสีเมื่อเลิกใช้งาน แผนปฏิบัติการกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสี แผนความมั่นคงปลอดภัยของวัสดุกัมมันตรังสีที่สอดคล้องกับวัสดุกัมมันตรังสี 6. ตรวจสอบบันทึกผลการตรวจสอบความปลอดภัยทางรังสี เช่น ผลการตรวจวัดระดับรังสีโดยรอบๆเครื่อง ขณะไม่ใช้งาน และผลการตรวจวัดระดับรังสีโดยรอบสถานที่ติดตั้งเครื่องในขณะที่ใช้งาน ความถี่ทุก 3 เดือน โดยผลการตรวจวัดต้องไม่เกินขีดจำกัดการได้รับรังสีของผู้ปฏิบัติงานและประชาชนทั่วไป 7. ตรวจสอบบันทึกการตรวจวัดระบบคุณภาพของเครื่องประจำวันและประจำสัปดาห์ ติดตามต่อได้ที่ EP4